สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะชวนมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำบนรถกระบะ เฮ้ย บนรถกระบะเลยเหรอ ของดีย่านสะพานปิ่นเกล้า อิ่มง่ายๆสไตล์สตรีทฟู้ด ร้านนี้จะเด็ดจริงไหม ตามพวกเราไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายฮันนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮันครับ จริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวผมเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้น คุณพ่อผมนี่แหละครับ ทำผับอยู่ที่พาต้าพอดีกิจการของพ่อไปไม่ดี ก็เลยหันเหมา ขายก๋วยเตี๋ยวครับ อ่าตอนนี้ก็ย่างเข้า ยี่สิบหก ปีแล้วครับ จุดเด่นคือพริกถั่ว ของเราทำเองหมดครับ พริกถั่วคั่วเองแล้วก็เน้นของสดทุกวันครับ แล้วที่ลืมไม่ได้คือ กระเจียวกระเทียมเจียวลุงก็จะเจียวเองนะครับ หม้อใหญ่ๆเนี่ยครับประมาณนี้ครับเริ่มแรกอยู่ตรงร้านข้างๆนี้ก่อนครับ อ่าประมาณหกปีเพิ่งมาใส่รถได้ยี่สิบปีครับโลโก้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮันต้องเป็นรถครับ ลูกค้าจริงๆแล้วมาตั้งแต่เจ็ดโมง ครับอ่าที่ใส่ถุง ก็จะโทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ประมาณหกร้อยชามครับวันละ ครับอ่าก๋วยเตี๋ยวที่แนะนำเลยนะครับคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮัน อ่าแล้วก็น้ำซุปหมูสับ จริงๆก๋วยเตี๋ยวของผมมีหลากหลายมากแต่ขอแนะนำเลยคือทีเด็ดของร้านคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนายฮัน แล้วก็น้ำซุปหมูสับครับเป็นก้อนๆเลยครับใส่ลงไปในน้ำซุป มันก็จะมีความหอมความอร่อยเพราะมันเป็นหมูหมักครับภรรยาผมเป็นคนคิดค้นสูตรเองครับคือร้านไหนอร่อยอร่อยก็เราก็ไป ไปชิมไปลองแล้วมาปรับปรุงของตัวเองจนได้ถึงทุกวันเนี่ยครับร้านก๋วยเตี๋ยวนายฮันตั้งอยู่ตรงเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งธนนะครับ อยู่ตรงหน้ากายภาพบำบัด เวลาขับรถมาก็สังเกตดูจะมีรถก๋วยเตี๋ยวจอดอยู่คันหนึ่งนะครับ มีรถเมล์สายแปดหนึ่ง แล้วก็ก็แล้วก็ห้าเจ็ดครับวิ่งผ่าน อ่า ร้านเราจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงสองทุ่มนะครับวันธรรมดา หยุดวันจันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์เลิก เก้าโมงเช้าเลิกหกโมงเย็นนะครับ ครับวันธรรมดาก็เก้าโมงเช้าเลิกสองทุ่มครับขอบคุณ